ก่อนจะเริ่มกันนะครับผมเราจะขอให้เครดิตผู้แปลกันก่อนครับมางงะเรื่องนี้แปลโดยผิดแค่หลอดแปลมังงะนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์เพจผู้แปลกันด้วยนะเอาละถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยพลังของซอมบี้กลายพันธุ์มันจะน่ากลัวเกินไปแล้วอแอปลจังทำไมรอ,รอบนี้ถึงได้มีหมอกขึ้นมากันเฮ้ใครน่ะเออ ติดเหรออ่าเฮ้ยอ,อย่ามาดูถูกฉันนะพี่ซอมบี้เพศหญิงแย่ละซอมบี้กลายพันธุ์มาอีกตัวแล้วอ่ะชินโถงนะฮีฮะใครน่ะร่างต่อแกเป็นงูจกอ้างหรือไง ขนาดนี้แล้วยังไม่ตายอีกเฮเฮ้ยเฮ้ย้ภาพขยับที่แท้เขาเป็นพวกนายนี่เองที่เรากำลังตามหามานานพวกเธอคิดจะทำอะไรกันแน่ฉันชื่อหลีชินเป็นหัวหน้าทีมของทีมเทพลณะขอโทษนะไอ้หนุ่มแต่ผู้หญิงด้านหลังนายเป็นเป้าหมายของเรานะ่ะแย่ละคนจากทีมจะหารัฐบาลอีกแล้ว ช,ช่วยด้วยกรุงนาให้พรมร่มมือของเราด้วยฉันโดนกัดเลยทําไมพวกรัฐบาลถึงได้มาชา้าจังรู้ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนของนายกรัฐมนตรีนะ่ะสแกน VIP ระดับ2บุคคลที่รัดคุ้มครองวหนาครับเขาติดเชื้อแล้วครับเขาเป็น VIP ระดับ2คงต้องพาตัวเขากลับไปด้วยเมื่อกี้ไอเบนนี่มันต่อยฉันแถมจะปล่อยให้ฉันไปอยู่กับฝูงซอบบี้ด้วยสวัสดีมัน ใส่สีตีไข่ชัดชัดฉันไปถึง v i p สองเลยนะเฟ้ยยิงมันทราบพวกทหารได้ยินหรือเปล่าฮะถ้ายังไม่หูปากแกนี่แหละที่จะตายนะ่ะอือ้ออฮะอวนะครับซอมบี้มันฟื้นแล้วแปลกจัง,ท,งทั้งที่พวกมันโดนยิงหัวแลแ้วแท้แต่ทำไมมันถึงยังไม่ตายอีกล่ะแอ,อะฮะวาระวัง แต่โอกาสแล้วซาร่านำทางพวกเราไปชั้น16กันดได้เลยค,คุณฮีโร่จำชื่อของฉันได้ด้วยอย่าหนีสิหรือพวกมันจะเป็นซอมบี้กายพันุ์ที่ศูนย์วิจัยพูดถึงทางนี้ค่ะเมื่อกี้เป็นคนจากรัฐบาลจริงๆนั้นเหรอใช่ละมั้งแต่พวกเขาคอยตามจับฉันกับน้องสาวของฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยพวกเธอพอเดือดร้อนไปซะได้ขอโทษทีนะไม่เป็นไรเพราะฉันเชื่อใจนายนะเพราะพวกรัฐบาลมันช่วยแค่คนที่เป็นบุคคล V.I.P เท่านั้นแหละใช่พวกเราเชื่อใจคุณฉันชื่อจัวเจียงขอบคุณที่ช่วยน้องชายฉันจวอ่งมัวเอาไว้นะขอบคุณสำหรับการเชื่อใจพวกเธอดูจะเป็นคนดีนะหรือจะให้พวกเธอเข้ามาอยู่ในห้องหลบภัยของฉันด้วยดี เดี๋ยวนะจัวหัวโดนกัดที่มือแล้วคงจะโดนกัดตอนนั้นสินะส่วนละสิทีนี้ฉันควรจะอธิบายให้จัวเจียยัฟยังไงดีล่ะจัวเจียมือของน้องชายของเธอเฮ้อหมอกขึ้นอีกแล้วเหรอตรวจพบซอมบี้กลายพันธุ์มิอกาสเสี่ยงสูงมากแอะแนะนำให้ผู้ใช้งานถอย ความชั่วร้ายกำลังจุดจ้องมาที่เรา We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. Off. we hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We